TOYOTA REVO สองจุดสี่ ENTRY Z-EDITION ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งน้อย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบแปด เดือน มีที่นี่ที่เดียวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมุนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ ENTRY Z-EDITION นะคะ แล้วก็เป็นสีเทานะคะ รอบคันเลย สีเทาแบบเท่ๆ เก๋ๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะ พวงมาลัย power นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะคะ มากับเลขไมล์เพียง แปดพันห้า กิโลค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ภายในเป็นโทนสีดำ ภายในโดยรอบกว้างขวางมากนะคะ มุกก็จะพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพการใช้งานยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ ENTRY Z-EDITION ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบแปด เดือนนะคะ แล้วก็ออกรถศูนย์บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ออกง่ายอนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจติดต่อที่มุนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ